วิปัสสนาก่อน นึกเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ พ่อแม่สอนมาคำสอนเพิ่นพ่อแม่ลำบากบ่ ตอนเฮาน้อยๆเพิ่นลำบากเพิ่นหาใส่มาเลี้ยงเฮาเสี้ยนตอนหมาป่าตอนใหญ่น้ำหยดนึงข้าวเม็ดนึงผักเสียนนึงพี่เขือเกลือปลาร้าเพิ่นได้มาง่ายบ่ นั่งนึกเบิ่งคักหลับตานึกเบิ่งโลดเฮาสิเข้าใจทันทีนะว่า นั่นคือธรรมะพุทธเจ้าเด้เฮาสิเข้าใจทันทีว่านั่นคือความจริง บัดนี้จิตใจสภาวะจิตเฮาสิอ่อนลงอ่อนลงเฮาสินึกถึงบุญคุณของคนอื่น นึกถึงลูกนึกถึงเมียนึกถึงพี่ถึงน้องนึกถึงนึกถึงเจ้าของสภาวะจิตเฮาสิเข้าใจไม่มีใครสอนคือเราสอนเราเอง อันนั้นพระคนนี้สั้นๆถ้าผู้ที่ทรงบารมีมีเป็นจะเป็นอริยเจ้าต่อไป เขาสินั่งเมืองนั่นคือคือสอนนั่นคือธรรมะที่สอนคือความจริงบัดนี้เฮาฮู้จักพ่อจักแม่เฮาเลี้ยงอยู่นั้นเพิ่นเลี้ยงเฮามาแต่น้อยตัวเจ้าของได้บ่ตัวบ่ได้ ตัวบ่ได้เด้ เพราะว่าเฮาก็อยู่กับพ่อกับแม่จนว่าพ่อแม่ล้มหายตายจาก เฮาก็ตัวเพิ่นบ่ได้เพิ่นก็ตัวเฮาบ่ได้ บัดนี้เฮาสินึกถึงสิ่งดีๆงามๆที่เข้ามาในจิตเฮาก่อนเวลานั้นจะเบาเมื่อรู้ว่าเบาปุ๊บเฮาสินึกถึงบุญเจ้าของ จิตนั้นจะห่วยฟ้ามันเป็นชั่วโมงดิเขาว่า เหมือนตาขึ้นครับบ่นั่งมือหลังนี่จะขยันได้บ่นี่ เฮาก็ขึ้นบุญพรพ่อแม่เฮานึกถึงมันทำความสอนเพิ่นบัดเฮากรวดน้ำลงไปเพิ่นได้ เพิ่นได้ บางครั้งมันจำเป็นต้องผ่านพระพระอยู่ทางหลังนี่เออจิตเขางามแล้ว เสมอด้วยบุญจิตเขาเสมอด้วยบุญ บ่จำเป็นต้องมาห่มเหลืองที่เนี่ย โยมสามารถที่จะเป็นคนมีศีลได้แล้วก็เป็นคนที่ไม่มีศีลได้ บ่ได้เกี่ยวกันพาเขาเอาคนมาเฮ็ดตัวอันนั้นพระพุทธรูปแม่นเรื่องคนเอานะ <laughs> เข้าใจว่าเป็นตัวแทนเพื่อเกิดความศรัทธาแต่ว่า โยมนี่สามารถมีศีลได้โอ้คันโยมบ่สามารถมีศีลได้คนบ่โลกหาตายจนมันบ่ล่ะ บัดนี้พระคือกันไม่ใช่ว่าพระห่มยังจะมีศีลทุกองค์ไม่ใช่ มันเกิดอยู่กับตัวบุคคลคือกัน ส่วนตัว ก็สั่นนี่อ้ายนึงนี่ไปเรียกกินเหล้าเมา <laughs> อ้ายนึงบนว่ามีไปฟันหัวกันตายเห็นบ่เท่าๆนั่นน่ะพระบ่นั่นอาจารย์ว่าโอ้ตายแล้วกูว่า
อืม
เอ้า วันนี้โยมผู้ลางคนก็เจ้านี่สมาทานศีลตั้งอยู่ในศีลทุกมื้อนั้นเขางดงามกว่าพระนั่น ถ้ามีศีลแล้วสามารถส่งบุญได้ เอาขึ้นเบิ่งฟังคำบอกอาจารย์นะครับเด้อ วันนี้ศีลแบบไหนจิตเราเป็นบุญ นั่นเป็นมีศีลอะไรเด้อ จิตเขาเป็นบุญหมายถึงเรามีศีลแล้วสบายแล้วบ่บ่เป็นบุญหรอกมันถือบ่เฮ็ดบ่ดีเด้ สิ่งไม่ดีมันเขาจะไม่ทำเลยเพราะจิตเขาเป็นบุญหรอกเด้ว่าสิไปให้เมียโอ้ก็เห็นความดีเขาเนาะ มันมันสิเป็นกรรมกูเป็นไรมัน เศร้าเลย <laughs> นั่นเป็นบุญหรอเด้บุญเฮาน่ะ ฉะนั้นแล้วอาจารย์บาหนึ่งเมื่อสมาทานศีลแล้วอย่าลืมนั่งภาวนาการภาวนาว่าเป็นกล่าวอย่างที่หายใจเข้าพระเจ้าตั้งสัจจะอธิษฐานในการภาวนาครั้งนี้ โดยอาศัยข้าพเจ้าขอกำหนดลมหายใจเข้า ห้าสิบครั้งเพื่อทดแทนคุณบิดา หายใจออกกำหนดลมหายใจนับลมหายใจออกห้าสิบครั้งเพื่อทดแทนคุณมารดาสิ้นเอาซะนั่นก็ได้หายใจเข้าปุ๊บเป็นสมาทานศีลแล้วหายใจก็นับหนึ่งหายใจก็ปุ๊บกำหนดในใจหนึ่งว่าซั่นพอลมจนปลายจนนับหนึ่งเส้นกวางลงที่สุดที่ปอดวัน อย่างละห้าสิบมันสิเป็นร้อยแม่นบ่เฮานับครบร้อยหมดนับลมหายใจครบร้อยเฮาก็ค่อยๆมือตาขึ้น นึกถึงคุณงามความดีของบิดามารดานึกถึงครูบาอาจารย์นึกคุณคุณคุณพระพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็นึกถึงคุณงามความดีตัวเองเราค่อยๆน้อมจิตมาเราก็ค่อยแผ่เมตตาไป มันจะเกิดประโยชน์มหาศาลพระบางองค์สู้เราไม่ได้อันนี้ว่าเต็มปากด้วยนี่ แต่ถ้าเป็นพระแท้เราเราก็สู้ท่านไม่ได้แต่ว่า อะไรก็ช่างบ่ได้เอามาสู่กันแต่ขอให้เราเป็นคนมีศีลมีความดีในใจจริงๆนะ อันทางนอกนี่มันเป็นแค่อันเนี่ยหนังมันจะอันเกียเปียกมันเนี่ยเปียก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 เข้าใจว่า อันเกียนมันอยู่บนอยู่ในใจเขาดวงจิตวิญญาณเขาอันนั้นเกียนมันเกียนเกียนเกียน มันแตกว่าเปลี่ยนมันดับว่าเป็นเข้าใจว่าอันนี้ท่านโดนสิเขาที่ไปน้องเขาถามมึงเอ้ยมึงไปน้องกูบอกว่า <laughs> บอกฟังความบ่มึงจะเถ่าเรื่องหาบ่ตัวมันสิฟังแม่นบ่ ธรรมดาบ่อาจารย์มาบอกว่าเขียวไอ้มึงจะหนีจากกูมันไปแล้ว <laughs> วากเมื่อเราเห็นอาจารย์ว่ามึงออกหมดทั้งบนทั้งล่างอาจารย์ว่ากูสิไปใส่ตรงบนล่างกัน มันจังสิบ่ได้ทรมานตอนเฒ่าก็เลยว่าถ้าพิจารณาบ่เป็นของเขาจักอย่าง เขารักษามันจนเขียวเขารักษาดีตื่นขึ้นมาว่าต้องแปรงฟันล้างมันสิกินหยังต้องอาศัยเขาเล่าเด้ว่าเป็นทหารอีก ธรรมดานี่ลิ้นเป็นลูกน้องเขียวนะเข้าใจบ่ เรื่องเทียย่างเอานาเขาเนี่ยเสียคนมาซิมันก่อน <laughs> ไอ้ลิ้นว่ากูนี่ซักในเสียบ่เสียบจิ้มบ่จังอยู่กับกูน่ะมันว่าน่ะเอาสิล่ะ มานี่แขวมึงยังมาออกมาหยังกูต้องเป็นผู้หย่ำมันว่านั่นเอากับมันที่สุจะเถียงกันกูเปลี่ยนเป็นผู้เห็นอันกูบ่เห็นสูงสิได้ซีบ่มันว่า เออญาติกันบ่นี่เอาไปมากูว่าอาจารย์ว่าโอ้ยมึงต้องญาติกันเนาะจังมือนึงเขาไฟตูดสิมึงเอา <laughs> มันเถียงกันเนี่ยเห็นบ่นี่ธรรมดาบ่ สิ่งพวกนี้ผมมีทั้งภัยทั้งโทษเด้ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เข้าใจบ่อายตนะทั้งห้าเพิ่นว่าซั่นไม่ธรรมดาสิมีแต่บักญาติกันเป็นไงกันว่าตามึงเนี้ยเห็นกับตามเนี้ยเห็นซื่อๆกับบ่มีมือมึงก็ <laughs> มึงว่ามึงสิได้กินสิมันว่า <laughs> เอาที่เราบ่มือก็บ่ยอมเด้บัดนี้บ่บ่บัดนี้จากมือเราขาก็บ่ยอมเด้กันกูบ่พามึงย่างไปมึงสิได้เดจับได้บ่บ่ว่า <laughs> อาจารย์เนี่ยว่าโอ้ยมึงบ่จะเถียงกันอยู่หั่นนะกูยิ้มบัดสุดท้ายเด้ เออเขามัดตาสังเป็นไหน คือว่าเถียงกันว่ากูก็ชิมลิ้นกูก็รสชาติได้มัน จมูกกูก็ได้กินตากูเนี่ยมือกูก็ได้ไปจับหาบ่ตัวคือว่าพาย่างขาบัดนี้ <laughs> มีแต่ของหามไปไว้มีแม่นบ่ พอมันตายแล้วน่ะคือว่าเถียงกันบัดจังบ่ทันได้ตายเถียงกันนี่เถียงกันว่า <laughs> กูละพามึงไปกูกินกูมึงว่านั่นหาไอ้ธรรมดาแต่อาจารย์คิดว่าโอ้ยกับมันเก่งอีหลียามเช้าหันใจมึงคือบ่พากันเถียงกันนี่อาจารย์ว่า บ่มีหยังได้เมีเห็นแต่เมียเปียเดียดบ่ติ่งเนาะไม่ว่าไงแม่นบ่ไฟเขาต่ำควนทวนทวนบัดนี้ซุ่มไปส่งทำท่าส่งก็คือได้ส่ง <laughs> ว่ากับว่าท่านใหม่นะแม่ พระสวดนาไฟบ่พากันฟังในกุศลธรรมมากุศลแม่นบ่ เพราะว่าวางดอกไม้จันทน์ใจอย่างนั้นวีดแต่หึ่ม เอามาหลายแล้วทำยังไงเราจะตอบบุญให้คุณพ่อแม่ บุคคลใดรู้จักบุญคุณพ่อแม่ บุคคลนั้นเจริญ พระพุทธเจ้าคือยังอาจารย์ว่าอยู่ตลอดจิไปไหว้พระไปลอยวัดขันไหว้พ่อกับแม่อยู่บ้านบ่ได้มึงอย่ามาเขิด มึงสิเรียนจบดอกเตอร์อาจารย์ก็บ่บ่ปลื้มเนี่ยเพราะหยังติ โอ้ยมันก็บาปเนาะมันบ่แม่นไม่ใช่ความกตัญญูเข้าใจบ่ไม่ใช่อภิชาติบุตรนั่นสินะ เป็นคนบาปเป็นต่อไปคนพาลผู้คนใดทำดีกับพ่อแม่แม้จะไม่ไปวัดบุคคลนั้นย่อมสรรเสริญถือคนสรรเสริญเนี่ยเยินยอ คำมันไหว้พ่อไหว้แม่เจ้าของเลยแล้วมันก็ต้องฮู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แม่นบ่ คันบ่ฮู้จักพ่อกับแม่ว่ามันยังคิด มันเป็นซั่นเด้อาจารย์ที่ย้ำอยู่ตลอดบุญคุณบิดามารดาบิดามารดาต้องมาก่อนอย่างอื่น พระพุทธเจ้าบ่ได้ให้มาเด้นี่เนี่ยหนังมังสาแม่นบ่คืออาจารย์บอกอยู่ตลอด เมื่อพระพุทธเจ้าให้อยู่ตัวถ้าสี่พระพุทธเจ้าไม่ได้ให้ พระพุทธเจ้าก็ยังได้มาจากบิดามารดาคือกัน บาดนี้ผู้ที่ให้เราครั้งคนก่อนเปลี่ยนทุกอย่างให้เฮานี่มีแต่พ่อกับแม่ครูนี่มาที่หลังเด้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาที่หลัง ครูบาอาจารย์มาที่หลังแต่ผู้ที่ให้เราก่อนก็คือบิดามารดา จะอยู่ในท้องหายอย่างเนี้ย เนี่ยกูอยากกินตำบักหุ่งเผ็ดๆโอ้ข้ามมึงตอนอย่างว่าโอ้ยากเลย บ่อยู่ดีมีแฮงกันบ่ อดเอาบ่นี่น้ำลายเหียแตกจ้าๆคันเฮาเดี๋ยวเป็นลูกเดี๋ยวอยากปานใหญ่บ่บ่ได้บ่ซื้อกูให้แม่ แม่นบ่ คือคักๆทีล่ะความสุขของพ่อของแม่น่ะ อยู่บนความสุขของลูก คึดคักๆเดี๋ยวแม่นบ่ เป็นอย่างจังว่าย้อนไปหาพ่อหาแม่เวลาประมาณเวลานางอาจารย์มามันได้ปัจจติธรรม มันได้ปัญญาธรรมหลาย มันสิขาลงเลยอันความบ่ดีทั้งมวลน่ะ อาจารย์ว่า อันใดที่พ่อแม่เคยกินเคยอยาก แต่ว่าถ้ามันขัดตัวลูกในท้องพ่อแม่อดเป็นบ่อดเด้ ธรรมดามันของง่ายบ่บ่ตอนนั้นต้องกินข้าวอิ่มเขาก็ย่างยากกันเนาะ
ครับ
อ่างล่างย่างมันบาดนี้แม่เฮาเดี๋ยวบัดนี้ เดือนที่แปดที่เก้ามันท้องไงปานใดยาย
อืม
มันย่างง่ายบ่บัดนี้
บ่ค่ะ
คือเอาโลดตั้งเก้าเดือนแต่เฮากินข้าวอิ่มๆนี่มันยังใหญ่ บัดนี้ซั่วที่ไปเก็บท้องของลูกห่วยคันนี้ออกตัวเคยออกลูกที่เป็นไหนความทุกข์ของมันแม่นบ่
ครับ
ฉะนั้นถ้ามีเมียให้ฮักเมียหลายๆแต่นี่ตรวจชาติเขา
ครับครับครับ
เด้อนั่นล่ะ อาจารย์ว่าน่ะเพราะอย่างที่โอ้ยลูกก็คือกัน ให้ฮักเมียกับฮักพ่อหลายๆเด้อนั่นล่ะ
เออลูกสาวหลานครับ
ส่วนที่เบ่งออกมาได้เบ่งออกมาแล้วต้องลูกต้องมาเลี้ยงอีกป้า อีตอนอีตอนเจ้าเจ้าอีตอนคลอดนี่เห็นผีมาเท่าตู่เป็นบ่ยาย มันปวดทรมานแต่ถ้าเขาเจ็บท้องไทยสิก็พอแห้งเนาะ อันนี้เจ็บท้องปาดอันมันคือนั้นออกแต่คุณสิบ่เอาเมียอย่างมันมานั่น <laughs> มันต้องเอาคือเก่าเพราะบุพกรรมเขามีเด้ <coughs> พวกนี้สิชาตินี้เขาจะเกิดมาในลูกเจ้ากันเปิดเพลงออกจากวัดเลยว่าเที่ยงเรียกกับสอนอะไรนี่การเสียงอยู่เพราะบอกครูแจกวางดอกไม้จันทร์จะเราเด้อนางเดือมัน <laughs> การบ่บาดนี่ บ่ธรรมดาเขาหนีจากเดียวผู้ใดบ่เหลือจากคนตะพาก็ยังหนีจากมาบ่ได้ไปบอกอยู่เมียแม่นบ่ เหมือนธรรมดาจิเดี๋ยวยังมันเป็นงู เดี๋ยวแก้วพลาสติก <laughs> กับพวงหลีดเข้าใจว่าอยู่หั่น มันบ่แม่นของเฮาจักอย่าง อาจารย์พิจารณาเบิ่งนี่ว่าซั่นดอกมึงคักบ่มัน ครีมมันละห้าร้อยอันละพันก็ซื้อมาเสียผ้าชุดละ แปดพัน คนละ สอง สามหมื่นก็ซื้อใส่เด้ สร้อยนี่เสียน้อยสามสิบ สี่สิบบาทกูก็จักใส่สินะเพื่อหยังจะว่า ประดับบารมี เขาให้ใส่เขาให้ทรงได้แต่ว่าอย่าไปถือเด้ อย่าไปหมั่นว่าของกูสิสักแต่ว่ามีประดับได้ อันมันเหมือนกับสร้างหัวมันมันมีกับธรรมดาสินะให้ใส่ให้ทรงให้ประดับแต่ว่าอย่ายึดอย่าถือก็ว่า อย่าสำคัญมันมาของกูอย่าฝังเกินว่าจะฝังเขาอย่างเดียวก็จะว่า <laughs> เกิดว่าอบตซื้อมาสามบาท มื้อนึงมันเหมือนไปมาโอ้ยบ่เป็นตะกินตะอยู่บ่เป็นตะนอนผู้เมียเลยสิตายบัดนี้มาตายเฒ่าเจ้าคือบ่หลับบ่นอนสวยสามบาทไปนี้ <laughs> นั่นคือว่าฝังได้เท็จมันเหมือนกับสร้างเหมือนมื้อหน้ากูหาได้หลายกูภาษาอ่อนซ้อน <laughs> แม่นบ่เออภาษาเจ้าจะมาว่าเจ้ามีสวยบาทนึงมาสร้างหัวของข่อยก็ใช้สไตล์กว่าเจ้าสามบาทแม่นบ่ <laughs> ภาษาอาจารย์ก็เลยว่าซุมื้อนี่ เฮาก็ค่อยๆพิจารณาเอา พิจารณาเบิ่งกับกับชีวิตเฮาเด้อมันจังพอดีแม้ว่าทุกข์ก็มีความสุข กันเพียงแต่จังอาจารย์ว่าเด้ ถึงว่าทุกข์ก็มีความสุข รวยก็มีความสุขสุขมันไหนสุขคือ เฮายอมรับสภาพ สภาพหยังว่า ก็คือเฮารับได้สถานการณ์ปัจจุบันของเราจังซี่นะ คันเฮายกตัวของสมมุติเฮาอยู่อยู่ระดับนี้ เฮายกเฮาขึ้นไปเทียบกับระดับ มหาเศรษฐีเด้ตายว่าตาย บ่ทันได้เศร้าหันใจตายเลย ฟ้าเขาขี่รถเบนซ์มันนะ <laughs> อบตขี่รถ ว่าบ่แม่นรถเบนซ์ตายแล้วบัดนี้สิขายนาเมียไปซื้อรถเบนซ์เข้าใจบ่ถ้าเฮาเทียบว่า อีหยังก็แล้วแต่เฮาพอใจในปัจจุบัน หนึ่งเฮาได้มีโอกาสเกิดในศาสนาพ่อศาสนาพุทธ ปกครองประชาธิปไตยมีเจ้าฟ้ามีญาติพี่น้อง เฮาบ่เจ็บบ่ป่วยโรคร้ายถึงวาระสุดท้ายเข้าใจบ่ บ่มีคนมีการอาจารย์ว่ามันดีแล้ววาสนาหลายบุญเนาะเด้ สุดยอดแห่งบุญเนี่ยสุดยอดแห่งการเกิดเนี่ยถ้าเฮาไปเบิ่งสิงสารสัตว์ยังไล่ตีกันยังไล่ฆ่ากันบ่พ้อวัดพ้อวาบ่ฮู้บาปฮู้บุญ เขาเฮาไปพ้อประเทศอื่นไล่ศาสนาบ่มีศาสนายังตียังฆ่ากันอยู่บ่ฮู้จักบาปจักบุญเป็นได ซั่วสิได้อยู่ได้กินลบอยู่กับลบลบอยู่ลี่เอาขึ้นเอา ลำบากบ่อันนี้ในฐานะที่เราเกิดเป็นคนไทยศาสนานับถือศาสนาพุทธเป็นคนภาคอีสานประชาธิปไตยต่างหากอิสระเสรีหูบ่หนวก